นี่คู่มวยในรายการเพียบ
พอ ยอดดวงใจขยับจะออกอาวุธ
น่าติดตามเป็นอย่างยิ่งนะครับอย่าลืมครับสิบห้า
เพชรพิเชษก็ทำลายจังหวะไปก่อนแล้วครับ
สิงหาที่ เทศบาลตำบลหนองกี่อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์
กระมองเห็นไปหมด อาวุธที่
บนเวทียกสี่ครับ
ยอดดวงใจออกมานี่
แดงยอดดวงใจจากอุดรครับน้ำเงิน
แต่เว
ก็ดูว่าซ้ายนะ
ชูธงวลินซอครับ
อืม
ซ้ายเจอซ้ายครับอุ้ยเขาต่อยมาซ้ายครับ
วันนี้เปลี่ยนมาสีเสื้อเพชรพิเชษ
แม่ครับทางด้านของยอดดวงใจครับมาดูนะ
ลูกเจ้าแม่ไทรทองครับ สายด้วยกันทั้งคู่ครับอาวุธก็คล้ายๆกันนะครับ
มาถีบโอ้โหจะเล่นบาทารูปพลักซะแล้วก็ทางด้านของเพชรพิเชษนะ
ดูที่เหลี่ยมดูที่จังหวะครับ ไปชิงจังหวะออกอาวุธได้ชัดเจนครับ
มาเกี่ยวจิ้มหมัด จิ้มหมัดก็ยังไม่โดนจุดโฟกัส
ให้กรรมการทั้งสามท่านด้านล่าง
นี่ครับ
นะยังไม่โดนจุดอันตรายนะ
ได้ เทคโนโลยีครับแบบนี้ถึงจะได้คะแนน
มาไปโดนแข้งอีกครับแข้งซ้ายของเป็นตัดสินใจให้แน่วแน่นะ
หรือว่าโกสปอร์ตประเทศไทยครับ ตอนนี้ทำการถ่ายทอดสดโดยทีมงานดาวโคราชพี่น้องชาว
ว่าจะ ว่าจะถอยหรือจะเดินดีนะอ้าวออกโดนสิครับโดนแข้งซ้ายอีกนะ อ้าว
จังหวัดชัยภูมิครับ
ไม่นี้ยังอีกแม่ไอ้นะ
เขา
โดนทีบอีก แหมครับติดดิสเบรกเอาไว้เลยครับแข้งมาไม่โดนเอาโดนโดนมาไม่ไม่ได้เอาโดนถีบอะไรจังหวะเอาไว้แหม
อือหือ ยังไม่ได้ดังใจแล้วครับ
เหนือ โอ
เอ้
เขย่ากันครับดูแบบละเอียดละเอียดนะครับ
ก็เป็นมวยจังหวะฝีมือ
โอ้โหลูกนี้ครับ
เออ
อ้าวเตะกวาดแม่นี้ละพอได้นะฮะ
เตะขาของล้มทั้งยืนเลยครับเพชรพิเชษ
เตะเอาทางด้านของเพชรพิเชษในล้มลงไปก็ลุกขึ้นมาสู้ใหม่แล้วครับทางด้านของเพชรพิเชษขยับเข้ามานะเหงือซ้ายยังไม่ออกแข้งออกแข้งซ้าย
ทำทำได้ดีครับลูกเมื่อสักครู่ของยอดดวงใจ โอ้ย
แหมครับแข้ง
นี่ดิ
ระวังหมัด
ซ้ายของเพชรพิเชษนะ
เพชรพิเชษยังไง
โดน
โดนอีกแล้ว
โดนแข้งอีก
นี่ครับดูเหลี่ยมนี้
เอาจับ
เออ
ครับ
จับยกในเม็ดนี้นะ
เหลี่ยมก็
ครับ
มั่นใจในผลงานที่ทำมานะเป็นมวยที่อ้าวโดนเกี่ยวล่างไม่ลงนะ
ถือว่ามีสี่มีสี่ท่านกันแล้วกันนะครับสำหรับ ชูป้ายยกบนเวที สาวสวยจากมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ
สลับขาแล้วถีบแล้วครับ
เป็นนักศึกษาชั้นปีที่สองทั้งสี่ท่านเลยนะครับ
หลอกจะถีบขวาแต่ถีบซ้าย
น้องอันอันน้องบิ๊ก
เพชรพิ คิดนานๆนี่เพื่อนเห็นหมดแล้วครับจับทางได้
ทางไหน
ระฆังดังหมดยกสุดท้ายรอผลการและผลการแข่งขันชูมือไปทางด้านนักมวยมุมน้ำเงินครับ
ที่ห้าครับคะแนนแล้ว ครับชูไปที่เพชรพิเชษลูกเจ้าแม่ไทรทองครับ ครบห้ายกเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปนะครับ
เพชรพิเชษลูกเจ้าแม่ไฟทองชนะไปโดยคะแนนครับหลังจาก